เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกไดโนเคล ด้วยการเราหักกิ่งต้นใหญ่มานะคะ แล้วก็แคลเราดึงมาจากข้างต้นใหญ่มีรากนิดนึง เดี๋ยวเรามาทำวิธีการปลูกกันค่ะ ต้องแช่ B1 หรือน้ำยาเร่งรากก่อนนะ เราก็ตัด ไม่ได้เรียกว่าตัดแล้วเรียกว่าหักเลยนะคะไดโนเคลไปแช่ ใน น้ำยาเร่งรากเลยนะ อันนี้ไม่ไว้ใจเพราะเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะร้อน นี่นะคะ แล้วก็ต้นแคลอันนี้ไดโนเคล ไดโนเคล จะม่วงจะเขียวก็ไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นแคลนะคะ ที่มีรากอยู่แล้วหน่อยนึง นี่นะคะ แช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วจริงๆเราต้องเอาวางออกก่อนด้วยนะ แต่เรายังไม่ได้วางออกก่อนเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมดิน อันนี้ของไดโนเคล อย่างนี้นะคะ เราก็ปักลงไปเลยอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ค่ะ ปักลงไปเลยเพราะเป็นดินเหนียว ส่วนแคล นี่ เราก็ แบกดินร่วนๆหน่อย อันนี้เขามีรากแล้วนะคะ ก็เลยเอา ใส่ดินร่วนนิดนึง เนี่ยค่ะ อย่างนี้เก็บรากให้หมด นี่นะคะ อันนี้เป็นดินเก่านะ ดินเก่า มีทั้งเนี่ยเปลือกไข่ทั้งอะไรนะคะ ก็เป็นก้อนๆหน่อยหนึ่ง ตากแดดแล้ว อันนี้หิน ภูเขาไฟ นะคะแล้วกดๆหน่อยนึง อันนี้เขามีรากแล้ว เอามาใส่อีกหน่อยนึง นะคะ ถ้า กลัวไม่มั่นคงก็เอา ไม้มาปักแล้วก็รัดต้นไว้หน่อยนะคะ จะได้ไม่ล้ม ต้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาดินเก่ามาใส่ อันนี้ ดินเก่าเนี่ยก็มีความเหนียวนะคะ แต่ว่าเราตากแดดแล้ว ตากหมาดๆแล้วเหมือนฆ่าเชื้อเขานะคะ แล้วก็กด กด กด เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาฟอกกี้ ฉีดอย่างนี้ เพราะว่าไดโนเคลเนี่ยสลด ต้นสลด แต่เคลไม่เป็นไร เพราะเขามีรากอยู่นะคะ แล้วนี่น้ำเก่าเขานะคะ ราดเลย อันนี้ไม่ต้องเยอะมาก เพราะมันชื้นแล้ว แต่เคลเนี่ยลดเยอะๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็กดซ้ำ เนี่ยเหตุผลที่บอกว่าต้องเอาไม้ปัก เพราะเดี๋ยวดินเขายุบ นะคะ กระถางต้องระบายน้ำได้ดีนิดนึงนะคะ พอยุบเราก็เติมดิน เติมดินนิดนึง นี่ ต้นนี้น้ำยังระบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเค เนี่ยก็ได้แล้วค่ะ นี่นะ ใส่น้ำยาเร่งรากหน่อยนึงนะ เดี๋ยวเราไปไว้ที่ร่มลำไรแดดส่องถึงนะคะ แต่ว่าไม่ส่องตรงนะคะ ส่องแบบลำไรลำไรค่ะ แล้วก็อาจจะต้องโรยด้วย น้ำยา ไม่ใช่น้ำยาเม็ดที่ว่า มีหอยทากค่ะ แบบป้องกันหอยทากจะมีเม็ดสีม่วงๆนะคะ อาจจะต้องโรยหน่อยนึงเพราะช่วงนี้ มันทั้งชื้นทั้งร้อนทั้งบางทีก็มีฝนปรอยๆนะคะ หอยทากเขาจะเยอะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้นี่มาปักนะคะ นี่ เราก็จะจิ้มน้ำยากันราไตรโคโดมานะคะ กันเชื้อรา แล้วก็เสียบ อย่างนี้ กันรานิดนึงก่อน นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ หั่นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เนื้อถนอมกล่อมเกลี้ย แล้วก็ ผูก ก็อย่าแน่นมากนะคะ เอาแค่นี้พอ นี่ ก็ได้ละ กันเขาเอียง กันเขาล้ม เผื่อเจอฝนเจออะไร บางวันฝนมันยังมีอยู่บ้าง ฉีดฟอกกี้รอบๆ อีกทีนึงเพิ่มความชุ่มชื้น แค่นี้ค่ะ